สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอธิบาย บรรยาย และพรรณนาค่ะ เรามารู้จักสามอย่างเหล่านี้คร่าวๆกันก่อนนะคะ อธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ บรรยายเพื่อให้รู้เรื่องราวให้มีความรู้ พรรณนาเพื่อให้เกิดจินตนาการ มองให้เห็นภาพ เกิดอารมณ์สะเทือนใจค่ะ การอธิบายนะคะ 1. การอธิบายตามลำดับขั้น 2. การให้ตัวอย่าง 3. การเปรียบเทียบความเหมือนและความต่าง 4. การชี้สาเหตุและผลลัพธ์สัมพันธ์กัน 5. การให้นิยาม การอธิบายตามลำดับขั้น เป็นการอธิบายไปทีละขั้นตอน ใช้ในการเขียนอธิบายถึงกิจกรรมหรือวิธีทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น การทำไข่ดาว 1. ตั้งกระทะใบบัวบนไฟแรง ใส่น้ำมันให้เต็มก้นกระทะ พอน้ำมันร้อนลดไฟ ลดเป็นไฟกลาง ตอกไข่ลงในกระทะ พอไข่ขาวสุกและขอบเหลืองกรอบ ถ้าชอบแบบไข่แดงเยิ้มๆ ก็สามารถตักขึ้นได้เลย หรือถ้าชอบแบบไข่แดงสุก ให้ใช้ตะหลิวกลับไข่ หรือวิดน้ำมันขึ้นมาราดไข่จนไข่แดงสุก การให้ตัวอย่าง การยกตัวอย่างนี้จะเหมาะกับการเขียนเพื่ออธิบายหรืออธิบายหลักการ วิธีการ หรือข้อความบางอย่างที่เข้าใจยาก มีคำจำกัดความที่ไม่ชัดเจน จึงต้องยกตัวอย่าง เพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น เช่น ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิต ภาวะอิงอาศัย หรือภาวะเกื้อกูล เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อยู่ร่วมกัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ใดๆ เช่น นกกับต้นไม้ใหญ่ นกจะทำรังบนต้นไม้ใหญ่ ทำให้ได้ที่อยู่อาศัย ส่วนต้นไม้นั้นไม่เสียประโยชน์ การเปรียบเทียบและความเหมือนและความต่าง เหมาะกับการใช้อธิบายสิ่งที่ไม่เป็นที่คุ้นเคย หรือสิ่งแปลกใหม่ โดยนำสิ่งนั้นไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้วว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เช่น ลูกอมนี้รสชาติเปรี้ยวเหมือนกินมะนาวเข้าไปทั้งลูก การชี้สาเหตุและผลลัพธ์สัมพันธ์กัน เหมาะกับการใช้เขียนอธิบายเรื่องที่มีความสัมพันธ์กับเหตุผล โดยจะเขียนอธิบายจากสาเหตุไปสู่ผลลัพธ์ หรือเขียนจากผลลัพธ์ไปสู่สาเหตุ เช่น การปอกมะปรางริ้วเป็นศิลปะชั้นสูง เพราะมะปรางเป็นผลไม้ที่เนื้อนิ่มมาก ถ้าจับหนักมือก็จะทำให้ช้ำ การให้นิยามเหมาะกับการอธิบายคำศัพท์ยาก หรือคำศัพท์ที่ยังเข้าใจไม่ตรงกัน ให้เข้าใจตรงกัน เช่น สวัสดิการสังคม คำนิยาม ระบบการจัดการบริการทางสังคม ซึ่งเกี่ยวกับการป้องกัน การแก้ไขปัญหา การพัฒนา และการส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม เพื่อตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งตนเองได้อย่างทั่วถึงเหมาะสม การบรรยาย การบรรยายคือการกล่าวถึงเหตุการณ์ การเล่าเรื่องให้เห็นภาพ โดยชี้ให้เห็นฉากสถานที่และเวลาเหตุการณ์สถานที่ก่อให้เกิด สภาพแวดล้อมบุคคลที่เกี่ยวข้องตลอดจนผลที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นๆ เนื้อหาในการบรรยายอาจจะเป็นเรื่องจริง เช่น ประวัติบุคคล เรื่องเล่าจากประสบการณ์ หรือเป็นเรื่องที่สมมุติ เช่น นิทาน นิยาย หรือเรื่องสั้นที่มีการเล่าเรื่อง การบรรยาย 1. การเลือกหัวข้อเนื้อหาและความคิดรวบยอด 2. การจัดเนื้อหา 3. การเสนอบทบรรยาย การเลือกหัวข้อเนื้อหาและความคิดรวบยอด ควรเลือกหัวข้อเนื้อหาและความคิดรวบยอดที่น่าสนใจให้ความรู้ความบันเทิงและความจรรโลงใจแก่ผู้อ่าน ผู้ฟัง ส่วนการตั้งชื่อเรื่องอาจจะตั้งภายหลังก็ได้ การจัดเนื้อหา 1. การบรรยายมีเนื้อหาเป็นเหตุการณ์ต่างๆ มีการดำเนินเรื่อง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ถ้าต้องการเน้นอะไรที่เป็นพิเศษก็ให้เรียงไว้ตอนต้นประโยค 2. เลือกเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญมาบรรยาย เพื่อให้การบรรยายมีคุณค่าและไม่น่าเบื่อ 3. เรียงลำดับเหตุการณ์ไม่ให้สับสน 4. เรียงเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดไว้ท้ายเรื่อง เพื่อจูงใจให้ผู้อ่านผู้ฟังติดตามเรื่องไปจนจบเรื่อง การเสนอบทบรรยาย แทรกบทพรรณนาเพื่อให้การบรรยายมีชีวิตจิตใจ ขมวดเป็นคำถามแล้วคลี่คลายเป็นคำตอบ เพื่อให้การบรรยายน่าสนใจ ผูกเป็นบทสนทนาแทนการบรรยายคนเดียว เป็นอีกวิธีหนึ่งทำให้การบรรยายน่าสนใจ นำตนเองเข้าไปมีบทบาทในการบรรยายโดยใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเป็นกลวิธีที่ใช้เมื่อต้องการให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้บรรยายกับผู้อ่านผู้ฟัง หรือเพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับผู้บรรยาย การพรรณนา การพรรณนาหมายถึงการให้รายละเอียดของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น บุคคล สัตว์ วัตถุ สถานที่ หรือเหตุการณ์ช่วงใดช่วงหนึ่ง ด้วยถ้อยคำพรรณนาที่ไพเราะเหมาะสม ก่อให้เกิดจินตนาการ เห็นความเคลื่อนไหว จำนวน สี ขนาด และได้ยินเสียงตามที่ผู้ส่งสารประสงค์ โดยผู้ส่งสารจะได้วิธีการเลือกสรรถ้อยคำเพื่อให้ผู้อ่านเกิดจินตนาการไปกับเนื้อเรื่อง สามารถทำได้หลายวิธีได้แก่ ใช้คำที่เหมาะสมทั้งเสียงและความหมาย การใช้คำแฝง การใช้สำนวน การเน้นข้อความโดยใช้คำซ้อน คำซ้ำ การพรรณนามี 5 ประเภท 1. การพรรณนาธรรมชาติ 2. การพรรณนาสถานที่หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 3. การพรรณนาลักษณะและพฤติกรรมของบุคคล 4. การพรรณนาความรู้สึกและอารมณ์ 5. การพรรณนาความคิด
มาทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ข้อใดใช้การเขียนอธิบาย เฉลยค่ะ ตอบข้อ 2 เป็นการเขียนอธิบายที่เป็นขั้นตอนชัดเจนนะคะ ส่วนข้ออื่นๆ เป็นการเขียนบรรยายค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีอธิบายแบบใด เฉลยนะคะ ตอบข้อ 3 ค่ะ เป็นการชี้แจงตามลำดับขั้น ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อความนี้ใช้วิธีอธิบายแบบใด เฉลยนะคะ ตอบข้อ 1 ค่ะ นิยามและให้ตัวอย่าง เพราะเป็นการเขียนอธิบายและการให้นิยามและตัวอย่าง สังเกตจากคำว่าเป็น คือการให้นิยาม และคำว่าเช่น คือการยกตัวอย่างค่ะ ข้อ 4 นะคะ ถ้าเรียงลำดับคำอธิบายวิธีการทำอาหารต่อไปนี้จนครบถ้วน ข้อใดเป็นขั้นตอนที่ต่อจากข้อ 5 ตามโจทย์ค่ะ เฉลยนะคะ ตอบข้อ 4 ค่ะ แล้วจึงใส่กุ้ง ปลาหมึก และเห็ดฟาง ข้อความต่อไปนี้มีวิธีการเขียนตามข้อใด เฉลยนะคะ ตอบข้อ 1 เป็นการเขียนอธิบาย เพราะเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นจริง แต่ไม่มีการเล่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ